สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กับบุหงาฮีลใจนะคะ และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์กันค่ะ สัปดาห์นี้ดวงดาวจะโคจรมาส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ชาวสิงห์ในสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์และสังคมโดดเด่นมากค่ะ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรอยู่ในเรือนลาภะ ความสำเร็จ มิตรสหาย ทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาจากการเข้าสังคม การช่วยเหลือจากเพื่อนฝูง หรือการสร้างเครือข่ายใหม่ๆ การงานและการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพที่อาจอ่อนแอลง หรือการใช้จ่ายที่เกินตัวเพื่อการเข้าสังคมนะคะ เรื่องเด่นๆดีๆสำหรับราศีนี้ คุณมีโอกาสในการเข้าสังคม พบปะผู้คนใหม่ ที่จะนำพาโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ได้รับความช่วยเหลือจากมิตรสหายและมีเสน่ห์ดึงดูดใจในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ เหมาะกับการสร้างเครือข่ายและการขยายงาน เรื่องการงาน งานประจำการทำงานราบรื่นดี มีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานที่มีความสามารถ หรือได้รับความช่วยเหลือจากทีม ทำให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดีและเป็นที่ยอมรับ เจ้าของธุรกิจ มีโอกาสในการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจใหม่ๆ หรือการได้รับความร่วมมือที่ดีจากพันธมิตร ควรใช้โอกาสนี้ในการขยายฐานลูกค้าและสร้างชื่อเสียง ฟรีแลนซ์ มีงานเข้ามาจากเพื่อนฝูง ผู้แนะนำหรือ connection ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และเป็นงานที่น่าสนใจ อาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้ที่มีชื่อเสียง คนที่กำลังตกงานหรือหางาน มีโอกาสดีในการได้งานจาก connection หรือจากคำแนะนำของเพื่อน ควรใช้การเข้าสังคมของคุณให้เป็นประโยชน์และสร้างความประทับใจ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากช่องทางใหม่ๆ หรือจากมิตรสหาย แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายเพื่อการเข้าสังคม หรือการช่วยเหลือผู้อื่นที่อาจทำให้เงินไหลออกได้ ควรบริหารจัดการให้ดี เรื่องความรัก คนโสด คุณมีเสน่ห์และความโดดเด่นมาก มีโอกาสพบเจอคนถูกใจจากกลุ่มเพื่อน หรือการเข้าสังคมต่างๆ ค่ะ ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน และพัฒนาไปเรื่อยๆ คนมีคู่ ความสัมพันธ์สดใสและเข้าใจกันมากขึ้น มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อนฝูง หรือได้ออกงานสังคมด้วยกันทำให้ความรักอบอุ่นและมีสีสันมากขึ้น เรื่องโชคลาภ มีโชคลาภเล็กน้อยจากการเสี่ยงโชค หรือจากมิตรสหายที่นำโอกาสดีๆมาให้ อาจได้รับของขวัญของฝาก หรือโชคลาภจากการติดต่อสื่อสาร เรื่องสุขภาพ ระวังอาการภูมิแพ้หรืออาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่นหวัดคัดจมูก ควรดูแลตัวเองให้ดีและพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าหักโหมกับการเข้าสังคมมากเกินไป เรื่องบริวารบ้านรถทรัพย์สิน บริวารให้การสนับสนุนและช่วยเหลือดี การจัดการเรื่องทรัพย์สินเป็นไปในทิศทางที่ดี หากมีปัญหาก็จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เรื่องต้องระวัง การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อการเข้าสังคม หรือการหลงเชื่อคนง่ายเกินไป อาจทำให้เสียทรัพย์ได้ ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจใช้เงินจำนวนมาก หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงจากคำชักชวนของผู้อื่น บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก เอ ไอ นะคะ คำทำนายดวงเป็นแบบดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆไปใช้ และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในช่องคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัวเฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รักษาใจให้สดใส แล้วดวงจะสดใสตามนะคะ สวัสดีค่ะ